อยู่ในช่อง Yoosuper ติ๊งต๊องกับคุณนโมเองมา ไปกันตาม เราจะให้เพื่อน เคตามมา เคตามตามนะ ฟิบ ฟิบตรงมา ฟิบ โอเคเราก็ต้องรอเพื่อนด้วยนะ ตึ๊บ ตรงไป ตรงไป เอ้ยนี่นี่นี่เอ้ยมานี่มานี่มานี่จะไปไหน มานี่เออนั่นแหละ โอเคเมสซี่ เชียร์บอลน่าจะรู้แล้วเมสซี่ คนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยตรงที่มันคนกองเนี่ย เนี่ย โอ้โหรอเพื่อนครับ เอ้ยพานี่บักฮานี่ บักมามาบักฮา นี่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  อุ๊บ มาเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฟิบ มานี่มานี่ เร็ว ตรงไป ไอ้โมมานี่โมบักโม อ้าวโอเค เอามานี่นี่นี่ เออเข้ามาแล้วก็ปีนแล้วก็วิ่งวิ่ง เอ้าวิ่ง ออกแมปเรียบร้อย เฮ้ย ต้องทำได้ไงวะ เดี๋ยวมาทุกคนเห็นไหมเลยมาไหนดูซิเพื่อนเราเป็นไงบ้างแฮมโม นี่คืออะไร บิน ไม่เห็นจะบินได้เลย ส่วนโม เอา บักโม ออกไปแล้วเหรอ โม โมอยู่ไส โมอยู่ไหน ยังคนนี้เขาถามว่า เอ้ย <laughs> งง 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 อยู่ไส เขาถามว่าอยู่ไหนกัน เอ้ยอยู่ ไหน อยู่ไหน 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 ว้าวเออ อู้เว อยู่ไหนเราถามเพื่อนว่า อยู่ไหนนะทุกคน เออไปเก็บเอาสปีดมาอีกเดี๋ยวไปหา เอ้าเจ้าอยู่ไซล่ะอยู่ไซล่ะอยู่ไหนล่ะ เออ เออโอ๊ย เออ แบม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 แบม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  เอือ เมื่อแล้วบุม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  ซึบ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  มาแล้วแล้วเราก็จะกลับไปนะคะทุกคน ฟิววิวว้า อ้า อาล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 า ลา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  ลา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  ลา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  ลา ลัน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  ลัน อุ้ยวิ่งวิ่งกลับ วิ่ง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 เอ๊ะวิ่งวิ่งวิ่ง อยู่จุดเส้นซ้ายแล้วทุกคนเป็นไง แล้วก็ไปครับ เต็มเต็ม เต็มเต็ม เต็ม เต็ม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  เต็ม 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 เต็มเต็มเต็ม เต็มเต็ม จุม อยู่แล้วอยู่ไหน ปรม ปรมปรมปม ปรมปรมปรม ปรมปรมปม ปรมนัก เอ้า อู้อู้ แง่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 เกือบไปแล้ว อีซี่ เอ้าเพื่อนอยู่เอ้าแล้วเพื่อนอยู่ไส เฮ้ เฮ้ มีคนมาบอกว่าอยากดูหน้าเราตอนเด็ก ด้วยฮะ ฟิวฟิว ผ่านไปเลย ไม่เอา จะให้ตามคำขอ เอิ่มสองคนนี้ใครนะคนนี้ใคร คนนี้ใครนะคนนี้ใครนะใครนะไม่รู้เลย ตอนปตั้งแต่ตอนป.2แล้วด้วย <laughs> เออตลกรูปตัวเอง ปัจจุบัน ทำไมรูปอนิเมะมันเยอะจังนะ เอิ่ม <laughs> โดยเฉพาะเรื่องเกิดใหม่เป็นรูปโอชิเยอะมาก เยอะมากจริงๆ จริงจัง จริงจังไม่ใช่จิงโจ้ โกโกวาโกชีเพียงชิมิดา เฮ้ตอนนี้แอบเล่นเกมเฮ้ นี่ รูปนี้น่ารักรูปนี้น่ารัก แล้วรูปปัจจุบันเหรอ นี่ถ่ายอยู่นะ ให้ดูก็ได้นิดนึง ถ่าย TikTok ไปไหมเอง
ที่เขาชอบตามเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอตัวเล็กของเขาโตเต็มวัย
ใจ อันนี้ตัวละครเรา ตัวละครเราเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้หน้าดำแล้ว ก็ไปตากแดดมาเยอะ อ้าว ออกเกมเลย ออกเกมด้วย พิมพ์ดีๆ ไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจเพื่อน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็บ๊ายบาย